โดยที่มหารัตนวิหารคด แปด และ สามสิบเอ็ด วัดพระธรรมกาย จังหวัดปทุมธานี เจ้าหน้าที่วัดพระธรรมกาย พร้อมด้วยสาธุชน ได้ช่วยกันรับบุญเตรียมงานวันอาสาฬหบูชา ซึ่งตรงกับวันพุธที่ สิบสาม กรกฎาคมที่จะถึงนี้ โดยช่วยกันใส่ถ่าน แอล อี ดี เพื่อจะใช้ในการจุดประทีป สาธุชนทุกท่านที่มารับบุญนะคะ ต้องทำการฉีดวัคซีน สอง เข็ม พร้อมทั้งทำการตรวจ เอ ที เค ก่อนมารับบุญค่ะ โดยภาพของผู้มีบุญที่ทุ่มเททั้งแรงกายแรงใจอย่างเต็มที่เต็มกำลังเพื่อช่วยกันเตรียมงาน ซึ่งเป็นบุญใหญ่ของผู้ที่รักในการสั่งสมบุญสร้างบารมี และก็ได้เก็บเกี่ยวบุญกันอย่างต่อเนื่องนะคะ ทุกท่านคือบุคคลสำคัญที่ทำให้งานพระพุทธศาสนาก้าวเดินต่อไปข้างหน้าได้ด้วยดีค่ะ โดยในวันอาสาฬหบูชาที่จะถึงนี้ ทางวัดพระธรรมกายได้จัดพิธีฉลองชัยชีตังเม สวดธัมมจักกัปปวัตตนสูตร สี่พันห้าร้อยห้าสิบห้า ล้าน ห้าแสนห้าหมื่นห้าพันห้าร้อยห้าสิบห้า จบค่ะ พร้อมทางพิธีจุดประทีปรอบพระมหาธรรมกายเจดีย์ โดยจะมีคณะสงฆ์พร้อมด้วยพุทธศาสนิกชนจากทั่วโลกมาร่วมพิธีกรรมในครั้งนี้ทางออนไลน์ค่ะ ดังนั้นการเตรียมงานบุญจึงถือว่ามีความสำคัญเป็นอย่างยิ่ง เพื่อให้งานในครั้งนี้ออกมาได้สำเร็จลุล่วงด้วยดี ในช่วงนี้นะคะ บุญ News ก็มีบทสัมภาษณ์ของสาธุชนที่มาร่วมกันรับบุญนะคะ เราไปรับชมกันค่ะว่าจะปลื้มใจกันขนาดไหนค่ะ
ค่ะ ปกติอยู่กันที่ประเทศอิตาลีนะคะ หลังจากล็อกดาวน์ก็เลยได้มีโอกาสกลับมาที่เมืองไทย ก็ติดตามข่าวสารในเมืองไทยเกี่ยวกับวัดอะไรต่างๆนานา แล้วก็ให้ความสนใจพิเศษกับวัดพระธรรมกายนี่แหละค่ะ ตอนนี้ก็มีเขาบอกข่าวมาว่าให้มาใส่ถ่านเลดก็พาลูกสาวเข้ามาช่วยกันมารับบุญค่ะ คงจะประมาณวันนี้และวันพรุ่งนี้ ถ้ามีโอกาสก็จะเข้ามาต่อเรื่อยๆค่ะ เมื่อไหร่ที่ได้รับข่าวสารที่นี่ คือแรกๆที่ชักชวนเข้ามาก็คือว่าให้เขาไปปฏิบัติธรรมค่ะแล้วก็เล่าให้เขาฟังเกี่ยวกับวัดพระธรรมกายที่ว่าคุณยายเขามาบ่อยๆ พอมีโอกาสครั้งแรกที่ได้เข้ามาเขาก็ชอบ ได้มาเดินรอบเจดีย์เขาบอกมันสบายสบาย การมาเดินรอบเจดีย์ที่นี่เข้ามาเมื่อไหร่ก็รู้สึกสดชื่น เขาก็เลยรอค่ะ รอทุกครั้งเลยถ้ามีกิจกรรมที่ไหนก็จะเข้ามาที่นี่ค่ะ ดีใจมากค่ะที่ได้มีโอกาสได้เข้ามาทำงานตรงนี้ และคิดว่าคงไม่ได้มีโอกาสกันง่ายๆนะคะ เท่าที่ดู เพราะเป็นแค่กลุ่มคนน้อยๆอยากจะได้บุญนะคะ ยังไม่มีโอกาสมากที่อยู่ต่างประเทศ แล้วมาที่นี่ก็คิดว่าหลายคนทำก็คงจะเป็นหลายบุญที่ร่วมกัน แล้วเราก็คงจะมีส่วนในบุญที่ใหญ่จริงๆอะค่ะ อิ่มบุญค่ะ แล้วก็ภูมิใจ แล้วก็รู้สึก รู้สึกดีมากเลยค่ะ รู้สึกว่ามันเป็นโอกาสที่คงหาไม่ได้ง่ายๆอะค่ะ โดยเฉพาะคนที่ไม่ได้อยู่ในตะ ในกรุงเทพนะคะ อยู่ต่างจังหวัดมั่ง หรือว่าอยู่ต่างประเทศมั่ง ถึงจะเป็นแค่ครั้งเดียว แค่ช่วงไม่กี่ชั่วโมงจะรู้สึก รู้สึกอิ่มค่ะ อิ่มบุญเต็มใจ แล้วก็ ภูมิใจค่ะ แล้วก็ได้พาลูกสาวมาด้วยยิ่งดีใจใหญ่เลยค่ะ